ไอ้นี่คือ subconscious รู้จัก subconscious ไหม
ได้สำเนิด
subconscious คือสิ่งที่ข้อมูลที่เราเก็บเอาไว้ใน ในใน ในจิตของเรา มีทั้งชาตินี้ชาติชาติที่แล้ว ทุกรายละเอียด อย่างเมื่อกี้คุณเข้ามา คุณเข้ามาเนี่ย มีใบไม้กี่กี่ใบข้างหน้า คุณรู้ไหม แล้วเข้ามาอยู่ในห้องนี้ไฟกี่ดวงรู้ไหม นี่คือ conscious เราถามอยู่ด้วย conscious your conscious ไม่รู้ conscious เนี่ย จริงๆแล้วข้อมูลมันน้อยกว่า subconscious ใช่ไหม conscious ไม่รู้นะ แต่ถ้าเราสะกดจิตอยู่ อ้าวหลับตา open sesame ถอยหลังไป เมื่อกี้นี้ เห็นอะไรก่อนเข้ามา มีเสากี่ต้น มีใบไม้กี่ กี่ต้นไม้ต้นนั้นมีขี้หมาอยู่กี่กอง รายละเอียดหมดเลย แล้วเราบอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
สิบ
วันที่สิบ เมื่อสิบปีที่แล้ว วันนี้เวลานี้คุณทำอะไร ใครจำได้บ้าง ใครจำไม่ได้ ใครจำได้ก็เพี้ยนแล้ว นอกจากว่ามันมีเรื่องสำคัญ ใช่ไหม อย่างบางคนเนี่ยบอก หนูกำลังคลอดลูกค่ะ หนูกำลังแต่งงานค่ะ เอ่อ แม่ แม่หนูกำลัง เอ่อ หนูกำลังพาแม่ไปโรงพยาบาล แม่หนูช็อกอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องมี significant เอ่อ you know important in their life ถึงจะจำได้ Otherwise you cannot remember ถ้า you can remember สิบปีที่แล้วเวลานี้ ช่วงนี้อยู่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา อยู่เป็นพวก เขาเรียกไง พวก idiot savant เข้าใจไหม พวกปัญญาอ่อนแบบ แบบ แบบจำข้อมูลได้ทั้งหมดโดย เพราะว่าพวกนี้ไม่กรองไง ถ้าคนฉลาดมันจะกรองข้อมูล มันจะเลือกว่าอะไรควรจำไม่จำ เข้าใจไหม คราวนี้ ขอให้รู้ว่า ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเรื่องนั้นเกิดจริง หรือเกิดไม่จริง คุณจำหมด วันนี้เรามานั่งเรียนวิชานี้จริงหรือไม่จริงเหตุการณ์นี้
จริง
จริง ขณะนี้หนุมานยืนอยู่ข้างอาจารย์กำลังเกาะบ่าอาจารย์ เกิดขึ้นจริงไหม เกิดขึ้นไม่จริง แต่คุณเห็นหรือเปล่า คุณเห็นหนุมานได้ไหม จินตภาพได้ไหม
ได้
จินตภาพได้เสมือนหนึ่งเห็นใช่ไหม
อืม
คุณรู้หรือไม่ว่ามันได้ประทับเข้าไปใน subconscious แล้ว ว่าคุณนั้นเห็นหนุมาน ยืนกับอาจารย์ หอมแก้มอาจารย์ อุ้มอาจารย์ลอยขึ้นไปข้างบน เสมือนหนึ่งจริง และ subconscious นั้นมันโง่ กว่า conscious ตรงนี้ ตรงที่มันไม่แยกเรื่องจริงกับเรื่องหลอก มันไม่รู้อะไรคือหลอกอะไรคือจริง อาจารย์ก็แจกหนังสืออีนาคพระโขนงแม่นาคพระโขนงให้ ทุกคนก็อ่าน อันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์นี่แม่นาคพระโขนงนี่เพชรพระอุมานี่เนี่ยสี่แผ่นดินนี่เอ่ออะไรนะ เรื่องเอ่อรับคุณเท่าฟ้า
โอ
เอ่อ้
ย
อ่านเข้าไปใช่ไหมอ่านไปทุกคนก็มีจินตนาการไปตามเรื่อง มันก็เก็บอยู่ใน subconscious หมด subconscious ดังนั้นเนี่ยในวันหนึ่งหนึ่งคุณเก็บเรื่องจริง หรือเรื่องไม่จริงมากกว่ากัน
ไม่จริง
เรื่องไม่จริงมากกว่าเรื่องจริง ตลอดเวลาเลย เรื่องจริงเนี่ย น้อยกว่าเรื่องไม่จริง เพราะอะไรรู้ไหมเรื่องจริงมันถูก limit ด้วย เวลา จริงไหม อย่างเรื่องจริงเรื่องสมมุติว่าตอนนี้ชวนเขาเขาเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนนี้เขาไป ถ่ายภาพดาวอังคารใช่ไหม ดาวอังคารไปดูดาวอังคารกันไหมมันเป็นยังไง เห็นไหมใจเราไปถึงแล้วใช่ไหม ใจเราไปถึงแล้ว แต่กายเรามีปัญญาไปไหมล่ะ จริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอะไรที่เกิดจากจินตภาพมันอยู่ใน subconscious หมด คราวนี้ อันที่เป็นตัวเหมือนหางเสือให้เราเป็นคนอย่างไร ให้เราเป็นคนดีคนไม่ดีคน คนมีทัศนคติยังไงเนี่ย มันมาจาก subconscious มากกว่า conscious สะกดจิตเนี่ยมันมีสามสามอย่างด้วยกันก็คือ อันที่หนึ่งเลยแก้นิสัยเสียๆแก้นิสัยอย่างเช่นสูบบุหรี่ เอ่อ กินไม่เลือกเวลา เก้าต่อเก้านะ หรือว่าชอบดึงผมแคะกัดเล็บ ชอบนินทาคนอย่างนี้พวกนี้สูบบุหรี่ อันนี้แก้ง่าย อีกการหนึ่งคือ regressive regressive คำว่า regress regress แปลว่าถอยหลัง นะคะ การสะกดจิตถอยหลัง
อืม
เราก็ ถอยการถอยหลังเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นที่ยอมรับ ว่า อันนี้คือศาสตร์นะ ในต่างประเทศยอมรับแล้วว่ามันมี past life จริงๆ เพราะบางทีเวลาเราสะกดเนี่ย สะกดไปถึง ชาตินี้จนถึงท้องอยู่ในท้องแม่จนหนึ่งเดือน จนหนึ่งวันในท้องแม่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้ เราบอกเอางั้นสะกดไปถอยหลังไปที่จุดเกิดเหตุเลยว่า สาเหตุอะไรที่ทำให้คุณเกิดอาการอย่างนี้ ปรากฏว่าทะลุไปชาติเลย ไปอีกชาติหนึ่งเลย
เราก็สะกดกลับไปดูได้ใช่ไหมคะ
ได้ แต่ว่า
อีกชาติหนึ่ง
what for ก็คือ
ไม่รู้ให้เขาเขาสะกด
แต่อย่าไปเชื่อนะถ้าเป็นคนที่บอกอ่ะ มาเดี๋ยวเราจะสะกด คุณจะย้อนอดีตชาติอ่ะมาสะกดกันย้อนอดีตชาติอาจารย์เห็นในรายการทีวี แล้วคนนั้นก็บอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงห่มสบายเป็นไอ้นั่นไอ้นี่เป็นกันใหญ่เลย ส่วนใหญ่มาจากจินตนาการ เข้าใจไหม การสะกดจิตมันนั่งนั่งมีทีวีถ่ายมีอะไร ตลกอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นหรอก แล้วส่วนใหญ่เนี่ย ทำอย่างนี้แล้วก็บอกเนี้ยมันของปลอมทั้งนั้นแหละ นะคะถามว่าได้ไม่ได้มันไม่ใช่ยาก แต่ ถ้าเขาไม่ร่วมมือด้วยเขาไม่อยาก เขาไม่อยากทำ คนใครก็สะกดคุณไม่ได้ ยกเว้นใช้น้ำมันดีดๆเราก็ไม่รู้อันนั้นเราไม่มีความรู้ แต่ว่า อันที่สามก็คือ เอ่อการเขาเรียกว่าการรักษา รักษาโรคที่ไม่หายนะคะมันช่วยได้อย่างเช่นโรคเอดส์โรคมะเร็ง ช่วยให้ดีขึ้นได้ หรือว่า หรือว่าอย่างบางคนเนี่ยแพ้อย่างอาจารย์นี่แพ้มอร์ฟีน แพ้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาผ่าตัดเนี่ยใช้มอร์ฟีนไม่ได้ ก็ใช้สะกดจิตก็ ก็นะเขาก็สะกดแล้วก็ผ่าผ่าก็ผ่าไปสิ ไม่ต้องใช้ยาอะไรเลย เข้าใจไหมอันนี้ก็อยู่ในพวกของการรักษาทางกาย
การสะกดจิตตัวเองครับ ให้
ให้คนอื่นสะกดค่ะ
ให้เจ็บ อ๋อ
ให้คนอื่นสะกด
แล้วถ้าเรากำหนดจิตเองเนี่ย
ก็มัน ก็ลำบากหน่อยนะเพราะว่ามัน มันต้องมันต้องมันต้องชำนาญพอสมควร
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดให้คนอื่นที่เทรนมาเนี่ยสะกดมันได้ มันง่ายกว่า
ดูย้อนไปครับ
มันเกี่ยวข้องกันนะมันก็เราคนเดียวกันนะ อย่างเมื่อวานเราเป็นเด็กคือสมมุติว่าคุณเอารูปตอนเด็กมาดูเนี่ย กับรูปตอนนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะจะโตขึ้นน่ะแต่มันมีเขาเดิมไหม
อืม
อดีตคือปัจจุบันคือผลของอดีต ไม่ว่ารูปร่างหน้าตาการกระทำการคิดความสามารถ ที่อยู่ ที่มันไม่มี มันไม่มีใคร get what you have not earned เข้าใจไหม ถ้า you you ไม่ทำ you ก็ไม่ได้ ปลูกถั่วได้ถั่วปลูกนาได้งา แต่ว่า อ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ก่อนนะ ว่า subconscious นั้นน่ะ มันมีอิทธิพลมาก แล้วอันที่หนึ่งที่เราบอกแล้วไงว่ามันจำมันจำแหลกลานมันจำหมดแหละมันจำแล้วไม่เลือก มันดูดข้อมูลทุกอย่างแล้วไม่เลือก เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีมันก็ยังอยู่ มันเพราะมันไม่ต้องการที่อยู่มันอยู่ในระบบจักรวาลมันเป็นคลื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่ย้อนคลื่นเก่าได้ ถ้าอีกหน่อยนะเขามี เครื่องที่สามารถถ่าย ที่ย้อนอดีตได้เนี่ย ย้อนพลังงานน่ะดูพลังงานเนี่ย หมอพรทิพย์ก็ไม่ต้องมีเพราะจะถ่ายเลยว่า ถูกฆาตกรรมจริงหรือเปล่าใครมาทำใช่ไหม ถ้าถ่ายถ้าถ่ายไอ้ตัวพลังงานเนี่ยได้ แต่ตอนเนี้ย ได้เฉพาะพระอริยะท่านจะเห็นเลย เป็นยังไงอะไรมายังไงนะคะก็นี่คือการดีโคดคลื่นนั่นแหละ ท่านพระอริยะเหล่าเหล่านั้นท่านมองแล้ว ฉันก็เห็นทะลุหมดเพราะว่า ถอดจากคลื่นน่ะคลื่นที่มันเป็นรูปพลังงานอยู่คราวนี้ ประเด็นที่สองการทำงานของ subconscious ที่ส่งผลถึงพฤติกรรมของมนุษย์มากๆก็คือว่า มัน มันจะทำหน้าที่เป็นกลไกกลางในการกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์ จาก จาก แรงกระตุ้นที่ได้รับ แรงกระทบใจ นะคะ อย่างเช่น ลายเนี่ย ที่มาหาอาจารย์น่ะ เราก็บอกว่าสะกดจิตอ้าวถอยหลังถอยหลังถอยหลังจนกระทั่ง เอ๊ะถอยแล้วกี่ขวบก็ไม่รู้เรื่องก็ถอยเข้าไปในท้องแม่ไปเลย เก้าเดือนแปดเดือนพอสี่เดือนโป๊ะเชะ บิงโกเลยสี่เดือนเขางอแบบเด็กในท้องนะเด็กในท้องนะแม่จ๋าหนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้วอย่าอย่าทำหนูหนูรักหนูรักแม่ทำไมแม่ไม่รักหนู คือ เรื่องนี้แม่เขาก็ไม่เคยบอก อันนี้มา discover ทีหลังนะก็คือว่า เขากำลังจะถูกแม่ทำแท้งแม่ไปกินยาไงหนูร้อนหนูกลัวแม่ไปกินยาพยายามขับขับเขาให้ออกแต่เผอิญไม่ออกแม่ก็ใจไม่แข็งพอเนาะไม่ออกก็เลี้ยงมันไปเลี้ยงต่อไป ก็ เอ๊ะ แล้วก็ลูกก็ไม่เป็นอะไรก็คือว่า ก็ดูเหมือนกับ ก็ร่างกายสติปัญญาเรียนก็ดี แม่ก็โล่งใจไปว่าเออ ลูกก็ ดีนะเราเรากินแล้วมันไม่ไม่ไม่ปัญญาอ่อนไปอะนะ แต่ว่าผลเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลทางกาย แต่ส่งผลทางจิต เด็กคนนี้เนี่ย จากการที่กลัวแม่ที่แม่รู้ว่าแม่จะฆ่าเนี่ยแม่จะเอาตัวเองออกเนี่ย ความกลัวสุดชีวิตแล้วบอกว่าแม่จ๋าหนูรักแม่ทำไมแม่ไม่รักหนู ดวงจิตมันบอกว่าแม้แต่คนที่เป็นแม่ เขายังไม่รักเรา แล้วใครในโลกนี้จะรักเรา เราไม่เชื่อใคร เราไม่ belong to anyone เห็นไหมมันส่งผลต่อบุคลิกภาพ มันส่งผลต่อความคิด มันส่งผลมากต่อสังคม ทีนี้ก็มีอีกคนหนึ่ง ถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศ แต่ตัวเองไม่รู้นะ consciously ไม่รู้ เพราะพ่อเนี่ย เพราะพ่อเนี่ย เล่าได้ใช่ไหมเรื่องโป๊เนี่ย
แต่เคยเล่าแล้ว
อาจารย์เล่าแล้ว
ใช่แล้ว
อ๋อเคยเล่าแล้วใช่ไหมเออเนี่ยแหละ เห็นไหมอันนี้ก็คือว่าการตราไว้ในดวงจิตเข้าใจไหม ทัศนคติต่อผู้ชาย ผู้ชายเลว ผู้ชายทุกคนเลว แต่ในขณะเดียวกันน่ะเนื่องจากเขาเป็นคนเก่งไง conscious ก็บอกว่าไม่ใช่ฉันคิดไม่ถูก ผู้ชายไม่ได้เลว ผู้ชายมีดีมีมีไม่ดี แต่ subconscious บอกผู้ชายเลว ใช่ไหม มันก็เกิด conflict กันเข้าใจไหมเกิด conflict แล้วก็ไม่สามารถจะรอมชอมได้ ดังนั้นเมื่อเขาแต่งงานเขา ไม่สามารถ ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ แล้วก็เห็นผู้ชายเขาไม่ไว้ใจเขากลัว เพราะ พ่อเราอะทำอะ แล้วเราจะไว้ใจใครอย่างนี้นะคะนั่นคือ การทำงานของ subconscious และ สิ่งสำคัญที่สามก็คือ subconscious นั้นทำงานกับ สมองส่วนล่าง สมองส่วนล่าง ทำงานทำไง พวกชีวะ สมองส่วนล่างมีหน้าที่อะไร รู้ไหมใครรู้บ้าง
สัญชาตญาณนะ
อืมไม่ได้
เวลาเวลา พระเอกโดนรถชน แล้วก็เขาวัดอะไร กราฟใช่ไหม แล้วก็ตีดแปลว่าอะไร
อ่า
ตาย
ตายนั่นแหละเขาวัดจากสมองส่วนล่าง
อืม
ถ้าสมองส่วนล่างอย่างน้องอะไรชื่ออะไรลูกคุณสุประวัติปัทมสูตรอะ
อ๋อ
คือ มาโรงพยาบาลใช่ไหม มาโรงพยาบาลกระดูกไขปลาร้าหักปอดฉีก อันนั้นยังไม่เป็นไร น้องไมค์ คราวนี้หัวข้างนอกเขาบอกว่าหัวเหมือนแตงโมเลยแบบ
อืม
แบบ คือน่วมอ่ะหัวน่วม แล้วหมอเนี่ย อาจารย์นะคุณแจ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เพิ่งค้นพบ Subconscious มันทำงานกับสมองส่วนล่าง สมองส่วนล่างนั้นทำหน้าที่ ควบคุมอวัยวะอัตโนมัติ และระบบสารเคมีในร่างกาย อย่างสมมุติว่า อย่างครั้งที่แล้วเราลองไอ้มะนาวจำได้ไหม มะนาวอ่ะที่ imagine มะนาวเนาะ อันนั้นน่ะสมองส่วนล่างทำงานกับ เขาเรียกอะไรต่อมไร้ท่อต่างๆอย่างเวลาเรากิน กิน กินส้มตำ กิน ไก่ย่างเราต้องสั่งให้กระเพาะไหมว่า หลังกดนี่จ้ะหลังกดนี่จ้ะ <laughs> ไม่ต้อง มันจะมีคือสมองส่วนล่างจะทำงานของเขาทำงานของเขาอะ ใช่ไหมฮะ โดยอัตโนมัติเลย อย่างสมมุติว่า เอ่อเวลา เราใกล้ๆอย่างเวลาคนเขาจูจีกันอย่างเงี้ย สมองส่วนล่างที่จะหลั่งฮอร์โมนทางเพศอะที่จะทำให้อวัยวะเพศชายตื่นตัวอวัยวะเพศหญิงเกิดการ หลั่งเอ่อหลั่งเขาเรียกหลั่งน้ำหล่อลื่นขึ้นมาเนี่ย มันมันทำงานโดยธรรมชาติ จากการ ปฏิกิริยาตอบโต้ด้วยนะคะแล้วก็ อย่างเงี้ยก็คือมันทำงานกับสมองส่วนล่าง ตัว subconscious ดังนั้น ถ้าเราจะแก้เราก็รู้ความลับอันนี้ปุ๊บ บัดนี้มีหลายโรคโรคที่หลายอาการที่เราสามารถ แก้ได้ อย่างเช่น คนสูบบุหรี่เนี่ย ถามว่า คนที่สูบบุหรี่เขารู้ไหมว่าบุหรี่บุหรี่ไม่ดี
รู้
หมอก็พาไปดูใช่ไหมไอ้พวกถุงลมโป่งพองไอ้อะไรนะสารพัดมะเร็งห้อยมา พอไปบำบัดในสถานบำบัด หายกลับมาเป็นไง
เหมือนเดิม
อีกอีก
แล้วคนที่ติดยาเสพติดกี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่หายเลยมีไหมน้อยมาก เพราะอะไรรู้ไหมคนทางการแพทย์ก็ไม่เข้าใจว่า อันนั้นเนี่ยมันอยู่ในเขาเรียก ระบบของที่ทำงานกับสมองส่วนล่างคือ biochemical มันอยู่ระบบ biochemical clock ด้วยเติม clock ไปตัว clock แปลว่า
กา
นาฬิกา นาฬิกาชีวภาพ เราอยู่เมืองไทย เรากินข้าวสมมุติว่าทุกวันเนี่ยแปดโมง เราต้องกินข้าว แต่ถ้าเราไปบินไปอเมริกาสองทุ่ม ที่อเมริกาแปดโมงเช้าบ้านเราสองทุ่มที่นู่น เรากินข้าวเย็นหกโมงเย็นสมมุตินะแปดโมงเช้าเรากินเที่ยงเรากินหกโมงเย็นเรากิน พอเราบินไปอเมริกาปุ๊บเวลาตรงข้ามกัน สองทุ่มที่นู่นเราหิวแล้ว นะ แล้วเรายอมนอนไหม ไม่นอนเวลานอนไม่นอนเวลา กินไม่กินเวลา เออมันเวลามันปรวนแปรไปหมดเพราะมันอยู่ในระบบ biochemical clock มันไม่ได้ทำงานโดยสมองบอกเออตอนนี้แปดโมงนะ เพราะว่า แปดโมงในกระเพาะเราเนี่ยมันถูกกำหนดมาแล้ว ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นพวกสจวตพวกแอร์ถึงได้วิปลาสเนี่ยเรื่องระบบการกินการนอนเพราะว่า biochemical clock พวกนี้ถูกถูกทำลาย มันไม่มันไม่รู้จะเซตยังไงไง structure มันไม่มีใช่ไหมคราวนี้กลับมาดูว่า biochemical clock เนี่ย เอ่อ มันทำงานอยู่กับ subconscious ถ้าเราจะแก้คนติดบุหรี่ นะ เอ่อเราก็ต้องทำงานไปล้างระบบ ระบบใน subconscious ครับ นะคะ ก็คือโดยการใส่ mind code เข้าไป นะคะทุกครั้งที่ฉันเห็นบุหรี่ฉันรู้สึกเลี่ยนรู้สึกเอียนอยากอาเจียน ทุกครั้งที่ฉันได้กลิ่นบุหรี่ฉันรู้สึก อยากอาเจียน อะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำต่อเนื่องยี่สิบเอ็ดวัน และ ทำตอนไหน ทำตอนเกิดอัลฟา คือตอนนี้ ตอนที่ยังไม่ได้เข้าฌานหนึ่งเลยเนี่ย เกิดอัลฟา อัลฟาเนี่ยเวลาคลื่นอัลฟาเกิดเนี่ยก็คือคลื่น โฟกัสคลื่นสมาธิแรกๆเลยคลื่นความนิ่งอ่ะ อย่างเวลาเราอ่านหนังสือแล้วบางทีเราอิน ลืมไปเลยว่าเพื่อนนั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยมีไหม เคยมีไหมนั่นแหละเกิดคลื่นอัลฟา คลื่นอัลฟานี่เป็นคลื่นของปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดคลื่นอันนี้ เราก็รีบใส่โค้ดเข้าไปเลยว่าถ้าเกิดคลื่นนิ่งเนี่ย ตัวเบาสมมุติเราเรานอนอยู่บนเตียงนี้นะแล้วเราก็บอกว่า เราอาจจะฟังเพลงที่นิ่งๆแล้วก็หรือใช้จินตนาการ หรือจะดูลมหายใจก็ได้แล้วเกิดตัวเบาๆปุ๊บเราตรงนั้นแหละคือเกิดอัลฟาแล้วพอเกิดอัลฟาปุ๊บเราใส่ เราอยากจะแก้นิสัยอะไร เราก็ใส่ตรงนั้นไป เราบอกว่า ฉันทุกครั้งที่ฉันเห็นบุหรี่ฉันรู้สึกคลื่นไส้ ฉันไม่ฉัน เลิกบุหรี่ได้แล้วอย่างสิ้นเชิง ทั้งที่ยังไม่ได้เลิกอะนะแต่เราก็ใส่ไปว่าฉันเลิกบุหรี่ได้แล้วอย่างสิ้นเชิง Subconscious ไม่สามารถ รับคำสั่ง ประโยคที่เป็นคำสั่งได้นี่คือ นี่คือเรื่องสำคัญ Subconscious ไม่สามารถรับประโยคปฏิเสธได้ อย่างเช่นต่อไปนี้ฉันไม่ขี้เกียจแล้ว มันจะยิ่งขี้เกียจหนักเข้าไปใหญ่ เพราะคำว่าไม่มันตก
กินข้าวเย็น
เข้าใจไหมต่อไปนี้ฉันขี้เกียจต่อไปนี้ฉันขี้เกียจ <laughs> คำว่าไม่ขี้เกียจมันหายไป ก็มีเด็กอยู่คนหนึ่งเนี่ยผู้ปกครองก็เราก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยคือ consult ทางทางไกลใช่ไหม มาจากนี่ไอ้ภูฐานอะไรเนี่ย บอกว่า ไปใส่ประโยคปฏิเสธ ต่อไปนี้ไม่ฉี่แล้วเพราะมันฉี่ใหญ่เลย <laughs> ตาย แล้วเขาก็ไปบอกว่าเนี่ยมาปรึกษากับเราแล้วมันฉี่มากขึ้นบอกไม่ใช่ เราบอกว่าให้จำโค้ดเราไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่แน่ใจอย่าไปใช้โค้ดโดยสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าใจไหม ของอันนี้มีประโยชน์แต่มันมีโทษ นะคะคราวนี้ เราสมมุติว่าเมื่อกี้นี้บอกบุหรี่ใช่ไหมทำไปเจ็ดวันแรกเราจะเห็นเลยว่า ไม่สามารถ ใกล้บุหรี่ได้เลยมันจะเลี่ยงมันจะจะคลื่นไส้จริงๆด้วย บางคนเนี่ยย่ามใจบอกเรา เราเลิกได้แล้ว หยุด มันเหมือนกับ เราเห็นกองขยะแล้วเราโกยขยะไปเนี่ย แล้วพอไม่เห็นขยะปุ๊บเรานึกว่า เชื้อโรคไม่มีแล้ว ความจริงเนี่ยเรายังไม่ได้ล้างเนาะ อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่หนึ่งเรียบร้อยโกยขยะหมดอาทิตย์ที่สอง ต้องล้าง ล้างมันทำทำอาทิตย์ที่สาม อาทิตย์ที่สามเนี่ยเอาน้ำยาเดตตอนเนี่ยล้างมันเลย อันเนี้ยสะอาด แปลว่าต้องทำยี่สิบเอ็ดวัน ถ้าขาดแม้แต่วันเดียวต้องเริ่มใหม่ ต้องเริ่มใหม่เลย นะคะอันนี้คือมันจะไปล้างในระบบ biochemical clock เรียบแล้วก็บุหรี่จะไม่อยาก จะไม่อยากอีกเลย นะคะ อาจารย์อยากให้ คนที่ แก้ยาเสพติดเนี่ย ใช้วิธีนี้ช่วย เด็กก็จะได้เลิกเลิกไปเลยไม่ เดี๋ยวงบประมาณนะ เบื่อยาเสร็จมันกลับมาอีกแล้ว นะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้มาดูว่า subconscious เนี่ยมันทำงานร่วมกับ สมองส่วนล่าง อันนี้นักการศึกษา เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าสมองส่วนล่างเนี่ยมันเจริญเติบโตเนี่ย active มากมาก มากๆเลยเนี่ยศูนย์ถึงสามขวบ แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงแปดขวบที่ยัง คือ ยังยังยังใช้ได้อยู่แต่หลังจากนั้นมันจะลดลงเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ในช่วงศูนย์ถึงสามเนี่ยเราสอนเด็กเราต้องสอนแบบสอนสัตว์เลื้อยคลาน เพราะสมองส่วนล่างคือสมองสัตว์เลื้อยคลาน ไม่ต้องไปว่าใครนะไอ้ไดโนเสาร์เต่าพันปีเพราะเราก็มีเหน็บกันคนละอัน ทุกคนมีสมองสัตว์เลื้อยคลาน ถ้าไม่มีคุณตาย ถ้าไม่มีใครจะมาหลั่งน้ำย่อยน้ำกรดหายใจ หัวใจเต้นจริงไหม ศูนย์แปลว่าสอนแบบสัตว์เลื้อยคลานแปลว่าอะไร ด่ามาเหรอ หรือว่ามันหยาบหยาบคลายๆแบบไอ้ตะกั่วไอ้ทองแดงทองดำแล้วไม่ใช่นะคะ เด็กศูนย์ถึงสามเนี่ยบอกแล้วในท้องเนี่ยพอรู้ว่า อย่างถ้าผู้หญิงเนี่ย รู้ว่าท้องเราต้องให้ความรักเลย เพราะว่าพวกนี้อดอยาก ไม่ต้องระบุชื่อคนเนาะ บางทีพูดพูดจาพูดพูดจาชอบทำลาย พูดจาปลุกระดมพูดจา กล้าวร้าวอันนี้มันเป็นเรื่องของการขาด เข้าใจไหมฮะจาก subconscious ที่ ตัวเองมีความรู้สึกว่า ตัวเองถูกทำร้าย บางทีแม่ตีรุนแรง เขาไม่รู้เขาหล่อหลอมไม่ตรงเนี้ยมาเพื่อทำโทษคนอื่น เนี่ยนะคะนี่ก็คือมันดูดมาจากระบบ subconscious พูดแล้วงงไหม เข้าใจนะ บทบาทของ subconscious เนี่ยสำคัญกว่า conscious learning ซึ่งเราก็จะ จริงๆแล้วมันเป็นหัวใจ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงศึกษา วิธีสอนนะสอนผิด ซึ่งเราจะพยายามวิชานี้อาจจะช่วยได้บ้างนะคะ